ทางลุ่มเป็นน้ำตกครับ เราจะไปดูต้นน้ำมันนะครับ ไปเอาไม้ยาด้วยครับ พ่อผมนำทางไปครับ ผู้ชำนาญทาง นะครับเราเริ่มจะเห็น น้ำใสๆแล้วครับ ตอนนี้ นะครับ เมื่อกี้เป็นน้ำตกเดียวนะขึ้นมาบนมันจะเป็นน้ำ ใสๆครับ โอ้โห นะครับ นี่ครับต้นน้ำในบนนี่ บนดอยเลยนะครับนี่ครับ